กล่าวแสดงความยินดีกับคุณครูบัญชานะครับ ครูบัญชาไหมทอง หรือชื่อเล่นที่เรียกว่าครูยนต์นะครับ เป็นผู้ที่มีจิตอาสาเสียสละ ดังที่นักเรียนเห็นนะครับ เป็นผู้ที่มีบุคลิกละเอียดอ่อนนะครับ เป็นผู้ที่มีบุคลิกที่เข้าถึงง่าย เป็นอัตลักษณ์บุคคลที่น่าคบหานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาตลอดเวลา 1 ปีนะครับ คุณครูบัญชาไหมทองนั้น ได้มาฝึกประสบการณ์สอน โดยไม่รับค่าตอบแทนใดๆนะครับ ซึ่งถือว่าทำงานปกติเหมือนกับคุณครูทั่วไปนะครับ ท่านมีความเสียสละมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการพานักเรียนไปแข่งขันกีฬานะครับ หรือการสอนวิชาคณิตศาสตร์ การทำงานบริหารทั่วไป รับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายทุกบทบาทหน้าที่คุณครูบัญชาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็รู้สึกเสียดายน่าจะอยู่อีกสัก 2 ปีนะอยู่ด้วยกันอีกนะ <laughs> แต่ก็คงไม่ได้ไปไหนไกลเนาะครูบัญชาเนาะก็คงอยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณครูบัญชานะครับนักเรียนทุกคน ซึ่งท่านได้ฝึกประสบการณ์ผ่านระยะเวลา 1 ปีเป็นที่เรียบร้อย และในไม่ช้าท่านก็จะสอบบรรจุได้อย่างแน่นอนนะครับท่านได้คุยกับผอ.ว่านะครับ ท่านเนี่ยเสียสละแล้วก็จริงใจมากที่จะมาอยู่อุบลท่านได้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมาอยู่อุบลนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องสอบให้ได้ภายในเร็ววันนะครับ เพื่อที่จะบรรจุในอัตราเงินเดือนปริญญาโทนะ 20,000เท่าไหร่นะคุณจ๊ะ 22,000นะครับทันครูดาวพอดีนะครับครูบัญชาบอกนะครับ <laughs> ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครูบัญชา ครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณครูบัญชาที่ได้มาอยู่กับเรานะครับ